สวัสดีครับ สวัสดีนะทุกคนนะครับผมก็มาถึงหมายแล้วนะครับ วันนี้จะพามาตกปลาชะโดตามซุ้มตามฝั่งแม่น้ำนะครับ ก็ พายเรือนะครับพายเรือตก นี่เลย แถวนี้เลยครับ ตกไปเรื่อยๆครับ ชะโดไม่ค่อยเยอะนะครับ แถวบ้าน แต่เผื่อมันหมานครับ เผื่อเหมือนจะดูครับ เหมือนว่ามันมีตัวนั่นนะ น่ามีตัวมากครับ น้ำใสกิ๊กเลยครับ น้ำใสมาก ซุ้มนี้น่ามีตัวมากครับ มันเป็นร่องครับ มันไม่เชิงว่าซุ้ม ผมว่ามันมีอยู่ข้างในนั่นแหละ เรือไหลเรือไหล ไม่กัด น่าลุ้นตัวมากครับ ซุ้มนี่ โอ้โห สวยอ่ะ โอ้ย อยู่ ย้อน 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 โอ้ยโอ้ยขาด โอ้ยเสียดาย มันย้อนครับ ขาดไปเลย โอ้ยเสียดายเสียดาย หมุนไม่ทันครับ ขาดเลยช็อก50 ปอนด์ เอาไหมเอาไหม มา ถักเสร็จเรียบร้อยครับ เหยื่อสีเดิม เมื่อกี้ผมถักสายข้างหน้าก็ถักนะครับแต่มันไม่อยู่ แต่เห็นตัวอยู่ใหญ่เติบเมื่อกี้ มันวิ่งย้อนกินเข้าลึก ดู ตัวนี้อยู่ครับ ไม่รู้ปลาอะไร ตัวนี้อยู่ครับโอ้ เรียบร้อย เต็มข้อเลยครับ เรียบร้อยครับเรียบร้อย ขึ้นเรือกัน เรียบร้อย เรียบร้อยครับนะนี่เลย ชะโด ไซส์ป๊อกครับผม นี่เลย skipping แถวๆนี้ครับ skip หน้า skip หลังเรียบร้อยเลยนี่ ตัวไม่ใหญ่มากครับผมเดี๋ยวปล่อยไปก่อนครับ ไป แต้มที่สองครับตัวแรกขาดไปแล้ว เมื่อกี้ได้อยู่ตรงนี้เลยครับ มันเป็นร่มพอดีครับนี่กอไผ่ แล้วก็มีไม้ ต้นไม้ล้มอยู่อย่างเงี้ยครับ โอ้โหมีตัว เรียบร้อยเลยครับโอเคครับ ลุยต่อครับ ขยับครับขยับ จุดครับ แถวนี้ร่มเยอะครับ มีร่มตลอดครับ เพราะว่ามันเป็น ฝั่งห้วยครับห้วยแถวบ้านผมเอง อยู่บ้านมีหลายห้วยด้วยครับนี่ร่มหนึ่งครับ ข้างหน้านี่ ลองดูครับ เผื่อมันมีหลายตัว น่าลุ้นครับ แถวนี้ นะ ปลาครับเนี่ยน้ำขุ่นเลย
ปลาครับเนี่ย น้ำขุ่นเลย
ข้างล่างน้ำขุ่นเลยเนี่ย เดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อครับเปลี่ยนสีด้วยครับเนื่องจากอันเก่าหัวมันขาดแล้วครับเบ็ด 6O มันหมดแล้วครับตัวนี้ใช้เบ็ดเล็กเบ็ดประมาณ 4O ครับผม 4O ก็ตกได้เหมือนกันครับ ลองดู เปลี่ยนเป็นสีเลมอนครับ สีแบบจี๊ดจ๊าดเลย อุ้ย อยู่ อุ้ยใช่ใช่ อุ้ย อุ้ย เบ็ดไม่เกี่ยวครับ มันกัดยังไงวะ อู้ตัวใหญ่มากครับเอาไม่อยู่เลยหลุดไปแล้ว <laughs> โอ้ย สคริปไปตรงนั้นครับ กบเลยวัดนึกว่าเข้าแล้วครับเบ็ดมันเล็กไปเบ็ด 4O มันไม่สมกับเหยื่อครับ เกือบขาดนี่ดูครับลุยใหม่ครับลุยใหม่ลุยใหม่ นี่เลยครับ เนี่ยเมื่อกี้มันกัดอยู่ตรงนี้ครับผมว่าอยู่ตอนแรกมันดันน้ำอยู่ตรงนี้ครับมันเหมือนมีอะไรดันดินขึ้นมาไงกุ๊บเลยครับนี่ กัดตุ้มเลย ไปครับลุยต่อเหยื่อตัวเดิมเลย ลุยต่อครับ นี่เลยครับแถวนี้เลยรอบนี้เราจะตกเราจะตีกลับไปฝั่งนู้นครับผม เลาะซุ้มเลาะซุ้มเลาะป่าไม้ไปครับผม มาลองดูกันครับ โอ้ตรงนี้สวยมากเลยครับ ตรงนี้ โอ้ตรงนี้น่าลุ้นมาก ซุ้มหนึ่งครับ น่าลุ้นมาก ไม่กัด น่าลุ้นมากครับ น่ามีตัว วันนี้ก็ใกล้จะค่ำแล้วครับผมก็ได้มีลุ้น3ตัวครับผมได้มาตัวหนึ่งแล้วก็ขาดอีก1ตัวแล้วก็หลุดไปอีก1ตัวครับผมเดี๋ยววันหลังมาตกเล่นใหม่ครับผม ตรงแถวนี้เลยครับ นี่ หมายสวยๆครับ โอเคครับขอบคุณนะทุกคนนะครับที่สละเวลาติดตามรับชมช่องตกปลาช่องนี้นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ